ทุกท่านมีดีหมูกระทะหาทุกคนดูสิบรรยากาศโรแมนติกมากชอบมากทุกคนเพราะว่าบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าอะไรจริงใจนะนี่ฮะนาคราชนาคนิวาส29ซึ่งจะตรงข้ามกับนาคนิวาส16นะจำง่ายๆถ้าเกิดเลยไปตรงนั้นจะเป็นทางเข้าไปเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ซึ่งแบบอลังการมากแถวนี้คนแบบของกินเยอะมากแต่เราเลือกนะ อย่าหาว่าไม่เลือกเราเลือกนะอะไรที่ดีจริงเราก็ถึงจะได้เข้ามานั่งแบบนี้อย่างเมื่อเช้าเราไปกินขาหมูตรงนาคนิวาส13อร่อยมากฉันสาบานได้เลยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหลอดนะฮะตรงซอยตรงกันข้ามกับเดอะวิลล่า71ซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ฉันแบบฉันรักมากอีกที่หนึ่งเลยฉันก็ต้องบอกว่าดีเพราะอะไรรู้ไหมฉันไปนอนมาแล้ว แบบว่าทำคือเหมือนกับเป็นห้องบ้านส่วนตัวบ้านหนึ่งเลยโอ้ยตายแล้วน้ำจิ้มดูสิทุกคนน่าทานมากเดี๋ยวหยิบแมสก่อน มันปลิวค่ะทุกคนดูบรรยากาศ แล้วก็เราเดินมาจากนาคนิวาสเมื่อกี้ซอย4อ่ะทุกคน ซอย4นาคนิวาสก็จะเป็นเดอะวิลล่า71นะฮะเดินเรื่อยเปื่อยมาเรื่อยๆพบอะไรรู้ไหม เป็นชาผลไม้ร้านรีเฟรชโอ้ยตายกรี๊ดมากนี่ฮะ นี่ฮะกินอยู่นี่ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอีกค่ะเพราะติดใจทุกคนนาคนิวาส14รีเฟรชเดินมานี่ก็จะเจอหมูกระทะมีดีหมูกระทะซึ่งจะตรงข้ามกับยายบัวข้าวต้มโต้รุ่งค่ะทุกคนนี่ฮะ เห็นไหมจันทร์ถึงศุกร์เปิดตั้งแต่บ่ายถึง4 ทุ่มนะฮะเสาร์อาทิตย์เปิดเที่ยงถึง4 ทุ่มค่ะทุกคนประมาณนี้เลยแต่เขามาเย็นๆกันนะฮะ เดี๋ยวฝนจะตกหรือเปล่าวะเนี่ยเราต้องรีบกินจะไปดูอย่างที่บอก6 โมงก็ต้องไปดูดวลเพลงชิงทุนค่ะทุกคน เดี๋ยวคนเยอะไงต้องลุกให้เขานั่งมั่งอ่ะทุกคนจ้ะเพราะที่นี่จะฮอตมาก นี่ฮะ เอาแล้วนะกินแล้วนะฮะ บรรจงมาใส่ให้มันเย็นก่อนทุกคน หมูกระทะมีต้นกำเนิดเมื่อไหร่ทายมาเดี๋ยวนี้ มีต้นกำเนิดครั้งแรกมีที่ไหนยุคไหนฮะ ทุกคนรู้ไหม แต่ที่แน่ๆคือนาคนิวาส29ฮะจำง่ายๆมีดีหมูกระทะฉันชอบมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ ทำเลสบายๆไม่ร้อนแล้วก็ที่สำคัญคือบริการน้องๆน่ารักมากมาถึงแบบโอ้โห เอาอกเอาใจน่ารักจริงใจนี่ฮะ เมื่อเช้าไปกินขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวหลอดมาทุกคนเดี๋ยวจะนั่งกินต่อเพราะว่าเรากินไม่หมดเยอะมากเลยบอกตรงๆนะเราจะมาแซบต่อที่ห้องค่ะ นะฮะมาแซบต่อที่ห้อง ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมดไปแล้วนะฮะแต่ที่แน่ๆคือขอกินหมูกระทะก่อนนะทุกคนมันร้อนนะทุกคนรอให้เย็นก่อนได้ไหม อุ้ยนี่มีชีสอยู่ข้างในทุกคนจะเอาอะไรก่อน น้ำจิ้ม ซีฟู้ดแดงหรือว่าน้ำจิ้มหมูกระทะสุกี้อ่ะว่ามา ผสมเหรอ เอานี้แล้วกันเนาะ หอมมากทุกคน อร่อย อร่อยมากทุกคน อร่อยอ่ะ สดนะ น้ำจิ้มสด เป็นชุดๆอย่างเงี้ยดีค่ะ ถูกไหมฮะกินแล้วแบบ ไม่น่าเบื่อเอาง่ายๆ ใช่ไหมฮะ กินแล้วเห็นคุณค่านะเป็นชุดแบบเนี้ยเพราะว่ามัน อร่อยกลมกล่อมไม่เยอะจนเกินไป จัดมาเป็นชุดๆกำลังดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยไม่กินทิ้งกินขว้างและอร่อยแบบว่ามีคุณค่าทุกคนเข้าใจไหมดูสิ เราชิมก็เป็นนิดนึงอร่อยมาก อร่อย อร่อยทุกคน นี่ค่ะ ลองน้ำจิ้มนี้บ้าง มันยังร้อนอยู่ใช่ไหมฮะ ต้องค่อยๆทานค่ะทุกคนเพราะตอนเย็นค่ะ นี่ อร่อยมาก อร่อยมากทุกคนบอกต่อให้โลกรู้นะ ว่าเรามีดีค่ะ มีดีหมูกระทะเนี่ยค่ะ ให้โลกรู้ว่าเรามีดีหมูกระทะค่ะ เลิศมากทุกคนจ๋าอยากไปเดิน East View อ่ะเดี๋ยวกินเสร็จเราไปเดินย่อยไหม อ่ะ อร่อยมาก อร่อยทุกคน ดูสิ ตับแบบว่าไม่คาวเลยอ่ะ ทุกคนดูกินขอกินแบบนี้เนาะสไตล์แบบ ไฮโซนิดนึงอะฮะ นี่ฮะผสมอย่างนี้เลยฮะเป็นแบบสุกี้ไปเลยฮะทุกคน อร่อยมากฉันประทับใจมากฮะทุกคน นาคนิวาส29นะจ๊ะเขาเรียกว่าตรงนี้เนี่ยเป็น ลาดพร้าว71ยาวมาเรื่อยเลยฮะ ยาวมาจนถึง สำนักงานเขตลาดพร้าวฮะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ไม่ไกลจากเดอะวิลล่า71โรงแรมรีสอร์ทหรู600 เมตรค่ะใครกินเสร็จก็ไปเปิดห้องนอนได้เลยค่ะโอ้โรแมนติกมากทุกคนฉันนะแบบว่า ไม่อยากมานอนคนเดียวเลยอ่ะทุกคน อู้ยขอกินก่อนนะ โรแมนติกมากเลยที่นั่น อร่อยมาก ท่านใครมาเรียกเซ็นทรัลมาพักมาเที่ยวที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็มาพักที่เดอะวิลล่าได้ขอเชียร์ ฉันมาทำงานด้วยฮะ อู้ตัดหน้ามาสิ เขาจับกล้องมาเห็นหน้าตัวเองก็เขินนะ มาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ก็ไม่ได้เรื่องยากค่ะทุกคนเลียบด่วนตรงนี้เราแวกนี่เก็บหมดเลยค่ะโรงแรมเลิศที่สุดก็คือ <coughs> เดอะอะไรไหนบอกไปแล้ว เดอะวิลล่า71ทุกคนในซอยนาคนิวาส4แล้วก็เดินมากินหมูกระทะนาคนิวาส29มีดี นะฮะ มีดีหมูกระทะทุกคนโอ้ยฉันขอกินก่อนฮะเอาแต่พูดเดี๋ยวมันจะยาวไปฮะ นะฝากก่อนทุกคนจ๋าไม่ไหวแล้วนี่อร่อยมากดีเฟรชอ่ะเป็นชาผสมกับ ผลไม้รสมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป <coughs> ต้องไปใหม่จ้ะทุกคน ไปกินต่อก็ติดใจ อร่อยมากทุกคนขอบอก บรรยากาศแบบโรแมนติกด้วยนะตรงนี้ผมชอบมากค่ะเพราะเราชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะกินไปแล้วก็มีคนมองเราไปรู้สึกแบบเป็นจุดสนใจ เราต้องรีบถ่ายเดี๋ยวคนจะมาเยอะค่ะทุกคน